สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับมื้อนี้ผมก็สิ นำหลักสิบบนมา เอฟ ซี ได้รับชมสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ผ่านทั้งสามสูตรเลยนะครับ อ่าก็คือ อ่าสามสูตรนี้เฮาสิมาตามสามสูตรนี้ก่อนแล้วก็วันพรุ่งนี้เฮาสิมาตาม หลักหน่วยสามสูตรนี้ครับเนาะสำหรับมื้อนี้เอาหลักสิบไปก่อนครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮากันสิมาเบิ่งสูตรอ่าที่ เฮามาตามกันสามสูตรที่ผมชี้ให้เบิ่งเมื่อกี้นี้นะครับเนาะแล้วก็ที่มีสูตรใหม่มาเพิ่มเติมอีกหนึ่งสูตรที่ผมพักงานเอาไว้เป็นสูตรเก่าเขาเคยเดินมาแล้ว แล้วก็เขาหลุด หนึ่งงวดแล้วก็เขาเดินมาอีกสองงวดนะครับเนาะงวดที่นำมาลงวันนี้ก็เป็นที่เป็นงวดที่สามถ้าเขาเดินต่อนะครับเนาะ อ่ามาเบิ่งสูตรเก่าก่อนนะครับ สูตรที่ อ่า ลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมไปสองงวดแล้วนะครับ เดินสองงวดแล้วสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ อ่างวด ที่ผ่านมาสามตัวท้าย อ่ารางวัลที่หนึ่งก็ออกไปที่ เก้าเจ็ดเก้านะครับเนาะ สำหรับ เลขเข้ากับ เก้า เจ็ด เก้านะครับ สูตรของเข้ากับ มีเลขเจ็ดนะครับ เข้าไปที่เลขเจ็ดนะครับเนาะ หลักสิบบนเป็นงวดที่สอง สำหรับสูตรนี้ ผ่านเป็นงวดที่สอง เป็นสูตรหกตัวนะครับ ขอท่าสี เรียบร้อยนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับเนาะ นี่ครับมาที่ หลักสิบสองงวดซ้อนๆแล้วสำหรับสูตรนี้เดินจริงนะครับเดินจริงสองงวดแล้วนะครับ นำลงช่องนะครับ สัญลักษณ์ ลงช่องก็คือเป็นเครื่องหมายถูกสีแดงนะครับเนาะ อ่าร่วม ร่วมเบิดกับสิบสี่งวดครับทั้งสถิติกับสิบสองงวดลงช่องสองงวดเป็นสิบสี่งวด เดี๋ยวมาเบิ่งงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเนาะ หกเจ็ดจะได้ตัวใดครับเนาะ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้เฮาสิใส่หลักร้อยเลขหมุน ครั้งที่สองมาเดินเลยครับหลักร้อยเลขหมุน ครั้งที่สองครับเนาะ หลักร้อยเลขหมุน อ่าครั้งที่สองก็คือเลขเก้าครับ เลขเก้าครับเนาะหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองเลขเก้า เขียนลงไว้นี้ก่อนนะครับแล้วก็เอา เอามาเดินตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขเก้านะครับเนาะ เก้า ศูนย์ และก็หนึ่งนะครับ ตัวที่สามนะครับตัวที่สามจะมีค่า x สำหรับสูตรนี้ นะครับบวกสองนะครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สาม สี่ ห้าครับสำหรับสูตรนี้ ก็ ถ้าเดินต่อสิเป็นงวด ที่สิบห้า ครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบห้าครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่ครับ นำลงช่องเป็นงวดที่สาม ครับนำลงช่องเป็นงวดที่สามครับ จะเดินต่อหรือไม่ครับเครื่องหมายถูกจะเป็นเครื่องหมายผิดหรือว่ายังไงครับละ ภาวนาขอให้เดินต่อครับละภาวนาขอให้เดินต่อ อ่ะนี่ตัวใดตัวหนึ่งให้นี่ครับละ สำหรับสูตร หลักสิบบนสูตรแรก วันนี้มีอยู่สี่สูตรครับละ ชนสี่สูตรเลย อ่ะมาเบิ่งสูตรที่สอง สูตรที่สองครับละ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่สูตรเก่าที่เดินดี ครับ สถิติก็เดินยาวๆกันนะครับเดินดีๆกันนะครับเนาะเดินดีเหมือนกัน นะครับ แต่ว่านำลงช่องรุดนี่ครับ อ่างวดแรกรุดเลยนะครับ ผมก็พักงานเอาไว้นะครับพักงานเอาไว้หนึ่ง อ่าหนึ่งหรือสองวันเนี่ยผมก็เลยนำมาลง อีกนี่ครับอีกสองงวดก็เดินอ่าสองสามงวดเลยเดินนะครับเนาะ อ่าเดินต่อมาสามงวดแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ งวด ที่ผ่านมาเลขที่ออกเก้าเจ็ดเก้าครับเนาะ เก้า เจ็ด เก้าครับ สำหรับสูตรของเฮา สำหรับ เลขหลักสิบก็คือ เลขเจ็ดนะครับเนาะเลขเจ็ดคือหลักสิบ ที่มา สำหรับ สูตรของเฮาก็ มีเลขเจ็ดนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาผ่านสามสูตรเลยนะครับเนาะที่นำลง แต่ผม มาเน้นให้มือ ทุดท้ายนะครับเนาะที่ติดเลขเจ็ดนะครับ มาท่าสีให้มือทุดท้าย นะครับสูตรของเราก็มีเลขเจ็ด นะครับ ก็มานะครับเนาะก็ผ่าน เป็นงวดที่ห้าต่อเนื่องนะครับนะครับ หลังจากที่หลุดไปก็เดินมาห้างวดต่อเนื่องนะครับเนาะ นะครับ ตรงที่เดิน จริงๆเราจะทาสีส้มนะครับนะครับ ทาสีส้ม จริงๆมาห้างวดแล้วสำหรับทุนนี้ นี่เข้ามาแล้วห้างวดนะครับ ถือว่าเดินดีกว่าทุกสูตรสูตรนี้เนาะเดินดีกว่าทุกสูตร เป็นสูตรที่เดินมาแล้วห้างวดนะครับ เป็นสูตรหกตัวคือกันนะครับ เข้าสิมาเบิ่งงวดใหม่แล้วเนาะ งวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าสำหรับวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ก็บ่ได้คำนวณยากนะครับ แค่เฮาสิเอา หลักร้อยเลขหมุน ครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักร้อย เลขหมุนครั้งที่หนึ่งมาเดินแต้มเลยนะครับมาเดินไปเลยนะครับเนาะนะครับหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง งวดนี้มาเบิ่งหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งตัวใดนะครับเนาะ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งคือเลขสี่นะครับ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งคือเลขสี่ตรงนี้ที่ออก สี่สองเก้านะเนาะเลขสี่ครับ ตัวเน้นงวดที่ผ่านมาก็มาอยู่เลขหมุนเบิร์ดนี่ครับ สองเก้าเก้าสองนะครับเนาะ อ่าเก้าหกนี่จังสิ ก็มาอยู่นี่เบิดนะครับเนาะ มาออกตัวรองนะครับเนาะออกตัวที่มาเน้น ให้ทาสีให้วันสุดท้ายก็ นะครับเนาะ อ่าหลักร้อยก็คือ เลขสี่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะ เลขสี่ เลขสี่ ครับตัวที่เราจะนำมานะครับเนาะ แล้วก็เอาเลขสี่มาเดินเลยนะครับ สี่ ห้านะครับสำหรับสูตรนี้ก็ ที่ได้คือสูตรที่ได้คืองวดนี้นะครับ เพราะว่าตัวที่สองมันมีค่า x นะครับมีค่า x ที่สองเหมือนกันตัวนี้ นะครับงวดนี้ได้สี่ห้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับละ สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์วันนี้ก็จะได้เหมือนกันนะ สี่ห้า เจ็ด แปด เก้า และศูนย์นะครับ สำหรับสูตร ของเฮาภาวนา ขอให้เดินต่อครับละภาวนาขอให้เดินต่อนะครับ นำลงช่องอ่านำลงช่อง เป็นงวดอ่าที่หกนะครับลงช่องเป็นงวดที่หก ถ้าเดินต่องวดต่อไปจะได้ขึ้นหน้าใหม่นะครับเพราะว่าสุดกระดาษแล้วนะครับ สุดกระดาษพอดีนะครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่หกได้สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ มาเบิ่ง สูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม เป็นสูตร ใหม่เพิ่งนำลงในงวดที่ผ่านมาครับเนาะเป็นสูตรใหม่ของงวดที่ผ่านมา เพิ่งจะนำลงในงวดที่ผ่านมาเป็นสูตรใหม่สถิติก็อยู่ที่ สิบงวด นะครับ งวดที่นำลงคืองวดที่สิบเอ็ดนะครับเนาะเขาก็เดินต่อนะครับ เริ่มเดินแต่งวดที่ออกเจ็ดแปดสองนะครับ ตัวที่สองก็มีค่า x ที่สองคือกันสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมา เก้า เจ็ด เก้านะครับก็มา อ่าสองตัวเลยเจ็ดเก้านะเนาะครับมาเจ็ดเก้าสองตัวเลย สูตรนี้ก็ เดินเป็นงวดแรกครับเนาะเดินเป็นงวดแรก อ่าหลักสิบบน คือเลขเจ็ด นี่ครับ เริ่มเดินเป็นงวดแรกครับเนาะ ทาสีให้เรียบร้อยนี่ครับเพิ่มความ ชัดเจนและสวยงามสำหรับผมว่าสวยงามสำหรับทาสีความนะครับ มันสีชัดเจนว่าตำแหน่งที่เขาเข้านะครับ อ่าผมชอบทาสี สำหรับ วิธีคำนวณสูตรนี้เราสิใส่ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง บวกหกคงที่ครับ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้านี่ครับ อ่ะสูตรเมื่อกี้ใส่หลักร้อยนะครับสูตรสูตรนี้ใส่หลักหน่วยครับ เลขหมุนครั้งที่หนึ่งคือกันครับ คือเลขเก้านะครับ คือเลขเก้า เก้าบวกหกคงที่ ครับ เลขหกคือเลขคงที่นะครับต้องบวกหกทุกงวดครับ เก้าบวกหกเป็น สิบห้าได้ห้าตัวแรก ห้า แล้วก็หก ก็ได้หกอ่าบวกสองครับหกบวกสองมีค่า x หก บวกสองเป็นแปด แปดแล้วก็ เก้า เก้า แล้วก็ศูนย์ครับ จะได้ ห้าหกแปดเก้าศูนย์นะครับ สำหรับอ่า งวดนี้ก็ ถ้าเดินต่อนะครับ น้ำลงช่องเป็นงวดที่สองสำหรับสูตรนี้ ถ้าเดินต่อก็จะเป็นงวดที่สิบสองนะครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสองครับ ภาวนาขอให้เดินต่อนะครับขอให้เดินต่อเนี่ยสูตรเก่าที่ผ่านมา ของงวดที่แล้วผ่านสามสูตรนะครับ ก็ บัดนี้ที่เป็นหน้าที่ของสูตรที่นำมาเสริมอีกนะครับเป็นสูตรที่สี่ครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรพักงาน อ่าเอาไว้เขาเดินมาสองวันแล้วครับ นี่ครับเขา ก็เคยเดินครับผมเคยนำลงช่องอยู่นี่ครับผมก็เจ็บพักงานเขาไว้ก่อนครับเขาก็เดินดีอยู่นะครับครับเดินดีอยู่ อ่าเขาเพิ่งจะหลุดงวดที่ออก เจ็ดห้าเจ็ดผมก็เลยพักงานเอาไว้สองงวดเลยนะครับพักงานเอาไว้เลยเขากลับมาเดินนะครับกลับมาเดินสองงวด งวดนี้ภาวนาขอให้เดินต่อนะครับภาวนาขอให้เดินต่อ สูตรเดินดีก็ที่เป็นแบบนี้นะครับต้นใหญ่ก็ที่รุดแค่งวดเดียวแล้วก็ที่เดินต่อถ้าถูก สูตรใดที่เขาเดินดีนะครับนะครับผมขอทาสีต่อนะครับ ขอทาสี ต่อตรงที่อ่าเขาเดินจริงนะครับนะครับ ตรงที่ไม่ใช่ย้อนหลังนะครับ เขาเดินจริงแล้วสี่งวดนะครับ เดินจริงแล้วสี่งวดหลุดหนึ่งงวดนะครับ อ่าที่เราคำนวณขึ้นมานะครับรวม นะครับ ก็เดินต่อเนื่องแบบนี้เลย งวดนี้ขอให้เดินต่อนะครับ มาเบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักสิบบนนะ หลักสิบบนบวกเก้าคงที่ หลักหรือว่าหลักสิบ ของรางวัลที่หนึ่งครับบวกเก้าคงที่ หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งคือเลขเจ็ดนะครับครับ เจ็ดบวกเก้าคงที่ครับ เจ็ดบวกเก้าเป็น อ่าสิบหกอ่าเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก ได้เลขหก ครับสูตรนี้บ่มีค่า x ครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ ไม่มีค่า x เลยนับเรียงไปเลยหกตัวนะครับ นับเรียงไปเลยหกตัวถือว่าเป็นสูตรที่ ทำง่ายมากครับเนาะไม่มีค่า x บวกนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนี่ครับภาวนาขอให้เดินต่อนี่ครับ เขาเดินมาแล้วอ่าสี่งวดหลุดหนึ่งงวดครับที่ ที่อ่าคำนวณขึ้นมาครับเนาะ งวดนี้ก็ขอให้เดินต่อครับเนาะ ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งขอให้เดินต่อนะครับ นำลงช่องต่อนะครับนำลงช่องต่อถ้าเดินต่อจะเป็นงวด ที่สิบห้าเนาะงวดที่สิบอ่าสิบหกนะครับ งวดที่สิบหกหลุดหนึ่งงวดนี่ครับสิบหกงวดหลุดหนึ่งงวด รวมสถิติด้วยนี่ครับสิบหกงวดหลุดหนึ่งงวดครับ ถือว่าโอเค แล้วเนาะ อ่าทุกทุกสูตรผมก็ได้อ่ารวบรวมเอาไว้ ในกระดาษ แผ่นนี้แล้วนะเนาะนี่ครับวันที่สิบเก้าที่ผมนำลงนะเนาะ เอามาชนกันเบิ่งนะครับเอา อ่าสำหรับ สามสูตรนี่ที่เป็นสูตรอ่าสูตรเก่านะครับ ครับ สูตรเก่า อ่าในงวดที่ผ่านมาที่ติ๊กไว้นี่ สูตรเก่านะครับ สามสูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตร อ่าพักงานแล้วนำมาเสริมนะครับนำมาเสริมทับเพื่อความชัดเจนนะครับเพิ่มความชัดเจน ให้ เอฟ ซี นะครับให้ เอฟ ซี พิจารณาดูดูนะครับว่าตัวไหน พิจารณาช่วยกันนะครับ นะครับ เอาเบิ่งตัวชน ตัวชนอ่าสูตรเก่านะครับเอามาเบิ่งสูตรเก่าก่อน สูตรเก่ากับ เก้ากับศูนย์นะครับ เราสังเกตว่าเก้ากับศูนย์ นะครับ อ่าแล้วเฉพาะ สูตรเก่านะครับแล้วเฉพาะสูตรเก่าก่อนนะครับสามสูตรนี้ ชนที่เก้ากับศูนย์สามสูตรเลยทีนี้ เอามาเบิ่งใส่ สูตรใหม่ ที่เขาเดินมาคือกัน อ่ะสองงวดแล้วนะครับงวดที่แล้วบ่ได้ลงนะครับ เอามาลง งวดนี้ เพิ่มความชัดเจนนะครับเพิ่มความชัดเจน พอลงอ่าสูตรนี้มาปั๊บอ่า แต่ว่าถ้าเฉพาะอ่าสามสูตรเก้าก็มีตัวชนอีกอยู่นี่ครับ อ่าเลขห้า นี่ครับ เลขห้ามีเลขห้าติดอยู่นี่ครับ มีเลขห้าติดอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ ตีกรอบให้เลยนี่ครับ เลขห้า ครับมีเลขห้าอยู่สามสูตรเหมือนกันติดอยู่ในสูตรสามสูตรเก่านี้นะครับนะแล้วก็ เลขเก้า เก้ากับศูนย์อ่า แล้วก็ เอาเบิ่งสูตรใหม่ใส่กันนะครับ สูตรใหม่ใส่กันเอาที่เบิ่งที่ชนสามสูตรและสี่สูตรครับเนาะครับ ตัวที่ชนสามสูตรและสี่สูตร ตีกรอบไปเลยนะครับ ตีกรอบไว้ให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อ่า แปดเก้าศูนย์นี่จะชนสามสูตร สวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆนะครับเรียงกันเป็นตับอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ เลขห้าก็ชนสามสูตรแต่ว่าตัวที่ชนหลายที่สุดก็คือเก้ากับศูนย์นี่ครับ เก้ากับศูนย์ ชนกันทั้งสี่สูตรเลยนะครับสำหรับงวดนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะดึงออกมาก่อนครับเนาะดึงออกมาก่อน ตัวที่ชนก็จะมีห้าแปดเก้าศูนย์ครับตัว เรามารวมดูเฮาร่วมเบิ่งหลายๆสูตรที่ชนกันแล้วประมวลผลแล้วก็คือ ตัวที่ชนกันในสี่สูตรนี้คือห้าแปดเก้าศูนย์ครับเนาะ หลักสิบบนงวดนี้ ความน่าจะเป็น ห้า แปด เก้า ศูนย์งวดที่ผ่านมาก็ได้สี่ตัวนะเนาะหลักสิบบนเฮา งวดนี้ก็ได้สี่ตัวคือเก่าครับ วันนี้ก็ได้สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี เก้ากับศูนย์นี่ ชนทั้งสี่ศูนย์เลยนะครับเนาะ แต่ว่าเลขศูนย์ จะติดดับนะเนาะติดดับหลักสิบไปนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ขีดขันไว้น้อยหนึ่งนะครับเนาะขีดขันไว้น้อยหนึ่ง ตัวที่เหลือ ตัวที่เหลือก็ อ่าจะเป็น ห้าแปดเก้า ที่เหลือไม่โดนดับ ก็จะมีอยู่สามตัว ครับ ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะชอบตัวใดในสามตัวนี้ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พ่อหน่อยนะครับเด้อ อ่าจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตร อันงวดที่ผ่านมาเดินดีนะครับเนาะแต่ว่างวดต่อไปจะเดินต่อหรือไม่อันนี้ผมก็บ่รู้นะครับเนาะเป็นแค่แนวทางให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณานะครับเนาะถ้าบ่ชอบก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสกตัวใดเนาะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ